ผมขอพูดในนามของสัตว์ป่าทั้งหลาย พวกคุณรู้กันไหมว่ามีสัตว์ป่าจำนวนมากเท่าไหร่ที่ต้องสังเวยชีวิตของพวกมันเพื่อความสะดวกสบายของมนุษย์
ที่ให้ดูรูปด้านหลังเลยแล้วกันว่าภาพด้านหลังเนี้ยค่ะเป็นภาพที่คุณสืบนาคะเสถียรเป็นคนวาดทั้งหมดเลยด้วยความที่คุณสืบชอบวาดภาพด้วยค่ะความตั้งใจแรกจริงๆอยากทำอยากเข้าที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์แต่ว่าก็มาติดที่คณะวรรณศาสตร์ค่ะช่วงเวลาแรกๆที่คุณสืบเข้าทำงานที่ กรมป่าไม้อ่ะมันจะมีงานชิ้นสำคัญที่ทำให้คนรู้จักคุณสืบมากขึ้นนะคะก็คือการอพยพสัตว์ป่าที่เขื่อนเชี่ยวหลาน อันนั้นเป็นการอพยพสัตว์ป่าที่เขื่อนเป็นครั้งแรกของประเทศไทยประเทศไทยไม่เคยมีการอพยพสัตว์ป่าจากการสร้างเขื่อนมาก่อน เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนรู้จักคุณสืบแล้วก็รู้จักถึงความทุ่มเทในการทำงานของคุณสืบนาคะเสถียรนะคะรวมถึง ความเขาเรียกอะไรนะความรู้สึกนึกคิดของคุณสืบอะมันถูกถ่ายทอดออกมาในช่วงเวลานั้นจากสารคดีของพี่โจยบางจากค่ะ การอพยพสัตว์ป่าที่เขื่อนเชี่ยวหลานอะมันก็จะเป็นต้นเรื่องแล้วก็เป็น ข้อมูลที่ทำให้พี่สืบอะไปสู้กับเขื่อนอื่นๆจากนั้นก็จะมีโครงการเขื่อนน้ำจนผุดขึ้นมาพี่สืบก็พยายามที่จะเอาข้อมูลการอพยพสัตว์ป่าที่เขื่อนเชี่ยวหลานเนี่ยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันเรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นการล่มสลายของระบบนิเวศเลยด้วยซ้ำสัตว์ป่าที่ช่วยออกมาเกือบทั้งหมดอ่ะแทบไม่มีชีวิตรอดเลยหรือว่าสุดท้ายถ้าถ้ามันรอดจริงๆอะค่ะพอเอาไปปล่อยที่อื่นก็ไม่ใช่ว่ามันจะรอดเพราะมันต้องไปแข่งแย่งที่อยู่อาศัยกับกับสัตว์ในพื้นที่ที่มันมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมันคงไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าสมมติว่าเราอยู่ๆเราก็มาสร้างเขื่อนแล้วเราก็เอาน้ำมาท่วมป่าที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์แล้วเราก็ไปช่วยเหลือสัตว์ที่มันถูกน้ำท่วมเอาย้ายไปไว้อีกที่นึง
การที่มีมูลนิธิสืบนาคะเสถียรขึ้นมามันมันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแน่นอนแนวคิด หรืออุดมการณ์การสืบทอดอ่ะ มันสิ่งที่พี่สืบคิดหรือสิ่งที่พี่สืบทำหรือเล็งเห็นความสำคัญอ่ะมันถูกส่งต่อมาให้คนทำงานที่มูลนิธิสืบนาคะเสถียรเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต่าง สิ่งที่ได้มาจริงๆก็น่าจะเป็น แนวคิดหรือวิธีการทำงานของพี่สืบคือถ้าฟังจากหลายๆคนอ่ะจะบอกว่าพี่สืบเป็นคนที่เอางานวิชาการนำอะค่ะ อ่าแล้วก็เป็นคนที่ จริงจังในการทำงานพูดแทนสัตว์ป่า ทุกวันนี้เราก็หลายๆครั้งเวลามีโครงการที่มีผลกระทบต่อผืนป่าสัตว์ป่าเข้ามาในพื้นที่ เราเองมูลนิธิสืบนาคะเสถียรเองก็เป็นตัวแทนในการพูดแทนสัตว์ป่าในพื้นที่นั้นๆเช่นเดียวกันค่ะ ในในหมู่นักอนุรักษ์เขาจะพูดกันเสมอว่างานอนุรักษ์มันไม่มีวันเสร็จ เราไม่สามารถ หยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงได้อะค่ะแต่ว่า ทุกวันนี้ที่เราทำคือเราพยายามชะลอ แน่นอนว่าการพัฒนามันต้องมีการเข้ามาใช้พื้นที่ป่าแต่เราจะทำยังไงให้ให้การพัฒนาและการอนุรักษ์มันมันอยู่ได้อย่างสมดุลนะคะอันนี้คือสิ่งที่ทางมูลที่พยายามทำอยู่พยายาม พยายามทำตามแนวคิดและอุดมการณ์ของคุณสืบ งานที่มูลที่สืบทำอ่ะงานแรกคืองานที่จะปกป้องอ่าคงคุณค่าความโดดเด่นของผืนป่าห้วยขาแข้งทุ่งใหญ่เอาไว้อะค่ะงานในส่วนที่สองก็จะเป็นงานที่กระเถิบออกมาด้านนอกก็จะเป็นงานการทำงานในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติอ่าคล้ายๆคือจะต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าจริงๆป่าหลายแห่งอ่ะมันมันแหว่งมันไม่เชื่อมต่อกันแล้ว การรักษาผืนป่าใหญ่มันเป็นหลักประกันในการให้ทุกชีวิตมันดำรงอยู่ได้บอกว่าเราพยายามจะเชื่อมต่อป่าเพราะว่าป่ามันขาด เราทำไงให้ให้ตรงนี้มันเชื่อมต่อเป็นผืนป่าใหญ่ได้เราก็พยายามที่จะ ไปหนุนเสริมให้มีการปลูกพืชปลูกไผ่ ถ้าตีเป็นร้อยนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เงินมูลนิธิ สักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือเงินที่ได้จากการบริจาค อาจจะเห็นเราโพสต์ขายสินค้าก็ยังไม่เท่ากับเงินบริจาคแต่ถามว่าเงินบริจาคมาจากไหนเงินบริจาคมาจากการที่เราทำงานเนี่ยแหละค่ะการที่เราต่อสู้การที่เราพูดแทนสัตว์ป่าการที่เราพยายามหาความสมดุลระหว่างการพัฒนาและการอนุรักษ์ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องควรเร่งทำณตอนนี้จริงๆน่าจะเป็นเรื่องของการหยุดการหยุดการทำลายป่าก่อนนะคะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องปลูกป่าเอาแค่ให้หยุดให้หยุดการตัดไม้ทำลายป่าให้ได้ก่อน พี่คิดว่าหลายๆโครงการที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่าอย่างที่บอกโครงการพัฒนาต่างๆอะค่ะ มันหยุดได้ด้วยการที่เรา หรือมูลนิธิสืบเองหรือว่าเครือข่ายเองอะออกมาพูดออกมาให้ข้อมูล คนเห็นแล้วคนก็ออกมาร่วมปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญนะตอนนี้ซึ่งเรากำลังทำอยู่ทำอยู่แล้วก็จะทำต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ อ่าส่วนที่สองน่าจะเป็นในเรื่องของการให้ความรู้หรือสร้างความเข้าใจ คือคนจะไม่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 เข้าใจไม่รักธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมเลยถ้าเขาไม่รู้จักมัน
อุดมกับสว่างนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ภาคสนามของมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับในส่วนของมูลที่สืบนะครับก็ทำงานทำงานจริงๆเนี่ยเป้าหมายของ ของการทำงานของมูลที่สืบนาคเสถียรก็คือเรื่องของ การดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับทีนี้ที่ที่ ต้องมาทำงานกับชุมชนก็เพราะว่า ในส่วนของห้วยกาแข้งนะครับแนวเขตของห้วยกาแข้งเนี่ยมันจะทอดตั้งแต่เหนือลงใต้เนี่ย ก็อยู่ประมาณน่าจะเกือบเกือบเกือบสองร้อยกิโลนะครับ แล้วจะมีชุมชนอยู่ประชิดชายขอบทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะรักษาป่าห้วยกาแข้งเนี่ยมันก็ต้องมาทำงานกับคนที่อยู่ชายป่าด้วยเพราะว่า คนที่อยู่ชายป่าส่วนใหญ่เนี่ยก็ อาชีพเป็นเกษตรกรนะเนาะ เพราะนั้นเนี่ยถ้ารายได้ไม่พอมันก็จะต้องมีการเข้าไปพึ่งพิงทรัพยากรจากป่า ซึ่งจะกระทบต่อแหล่งที่อยู่อาศัยของป่าและก็ของสัตว์ป่านะครับ เพราะนั้นมูลที่สืบก็เลยต้องต้องมาทำงานกับคนตรงนี้ด้วย
ทีนี้ปัญหาทุกวันนี้ก็คือ ก่อนที่มูลนิธิสืบจะลงมาช่วยเราในพื้นที่ก็คือจะมีเรื่องของสัตว์ป่าที่ออกมารบกวนชาวบ้าน เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าเป็น ช้างเป็นเสือเป็นวัวแดงเป็นเก้งกวางหมูป่า ประมาณนี้ฮะที่ออกมารบกวนพืช ทางการเกษตรของชุมชน
ก็ชาวบ้านก็ยังทำข้าวโพดทำมันอยู่ ทีนี้มันมีสัตว์ป่าออกมา มาเข้ามาใกล้ในพื้นที่ของเราทุกอย่างเลยก็คือมันมันมีเสียหายทุกอย่าง
เรื่องของการทำที่จะทำยังไงให้ ชาวบ้านที่อยู่ประชิดชายขอบป่าห้วยขาแข้งเนี่ย ลดการเข้าไปพึ่งพิงทรัพยากรจากป่าหลายปีที่แล้วเริ่มมีสัตว์ป่าออกมานอกพื้นที่นะครับ สัตว์ป่าที่มันออกนอกพื้นที่เนี่ย มันหลากหลายชนิดมากนะครับมีช้างมีวัวแดงมีเสือมีกวางมีหมูป่าหลักๆตอนนี้ก็ช้างกับลิงสร้างความเสียหายกับพื้นที่เกษตร ของชุมชนมากที่สุดนะครับ
ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนมากนะคะ เพราะว่ามีโขลงช้างป่าเนี่ยเข้ามากินพืชพันธุ์ เขาก็พยายามจะไปไล่นะคะ โดยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินี่แหละค่ะ พยายามไล่เขาโดยการจุดประทัดยักษ์
อืม
แล้วก็ตะโกนเสียงดังๆหน่อยเพื่อให้ออกไปจากพื้นที่เกษตรแล้วให้กลับเข้าป่าไปซะ
อืม
คือชุมชนกับกับมูลนิธิสืบเนี่ยมูลนิธิก็มาเรื่องของ เรื่องของช่วยกันเรื่องของผลักดันช้างก่อนมาช่วยเหลือ อุปกรณ์เรื่องของการป้องกันเนาะจะเป็นสัญญาณสัญญาณหวอเป็นเป็นหม้อแบตเตอรี่ที่เวลาช้างมาเข้ามาในแปลงเราก็จะมีสัญญาณดัง
เราทดลองทำเรื่องของการติดตั้งสัญญาณเตือนภัยถ้าช้างมามันจะมีสัญญาณดังขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากให้ให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เกษตรของเขาทราบว่า เฮ้ยสัตว์ป่าเข้ามาในพื้นที่ของคุณแล้วนะนะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ในเรื่องของการผลักดันสัตว์ป่า
มูลนิธิเหรอคะก็มีจุดคือส่วนส่วนแรกคือในของหมู่บ้านเขามาส่งเขาเขาเข้ามาในเรื่องป่าชุมชนเนาะป่าชุมชนเขาก็จะเข้ามาว่า ทางชุมชนต้องต้องต้องปลูกป่าต้องกันไฟต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทุกอย่างเขาก็จะมามาให้ความรู้เราให้ไปปรึกษาเราทุกอย่าง ค่ะ
ร่วมกับห้วยขาแข้งนะครับทำงานกับชุมชนทำงานกับมวลชนในเรื่องของการให้ความรู้ ในสถานการณ์ที่เผชิญหน้ากับสัตว์ป่า อย่างเช่นไปหาเห็ดเจอช้าง ต้องวิ่งยังไงต้องหลบยังไง ทำเรื่องเครือข่ายการเฝ้าระวังมีตั้งกลุ่มลงกลุ่มไลน์เพื่อให้ ชาวบ้านเนี่ยแจ้งมาให้เจ้าหน้าที่ทราบเวลา เวลาสัตว์ป่าลงลงมาในพื้นที่เกษตรหรือว่าลงมาในพื้นที่ของชุมชน ในอนาคตก็อาจจะต้องมีอีกหลายเรื่องนะครับที่มันจะต้องทำเพิ่มเติมเพราะว่าดูเหมือนว่าสถานการณ์สัตว์ป่าเนี่ยมันจะ มันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณตัดสินใจว่าเอ้ย ผืนป่าแห่งนี้มันควรจะต้องปกป้องหรือสัตว์ป่าตัวนี้มันควรจะได้รับการปกป้องมาร่วมกัน เป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่เขาเหมือนแบบคานอำนาจรัฐรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
ถ้าเราปล่อยเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ที่ดีที่สุดของเราให้คนอื่นทำลาย ก็อย่าหวังเลยว่าเราจะรักษาป่าของเมืองไทยไว้ได้
มนุษย์ล้วนเป็นสัตว์ร้ายยกตนประเสริฐกว่าสัตว์อื่นใด พรากเธอไปจับขังลงไปให้ไกลให้ห่างแสนไกล